อืม <laughs>
ดินเล่าขึงไรขึงไรก็มันเข้าไปดูนะ
ขุดทุกวันไหมไม่ลุงตอนนี้
ทุกวันทุกวัน
ทุกวันเลยนะ
ทีนี้มดกับกุฏิบาน
อืม ถึงเราเอาไป
ดินมันเหนียวทำยาก
อืม
มันเปียก
แล้ว ใช้หัวปลูกเลยเหรอคะ
จริง อ่า
แบบไหนอะคะลุงนั่นหัวหัวที่มันกำลังจะขึ้นอยู่ใช่ไหมคะส่งใส่ถุงส่งยังไงอะลุงขายยังไงขายส่งยังไงอะคะ
อ่า
ราคาเท่าไหร่
อ่า ใส่ห้าโล กิโลหนึ่งฝ่ายค่ายลาดกะ วังนี้อัน ราคามันมันไม่ไม่ยืนนั่นนะ
อืมราคาก็ไม่แน่นอน
สามสิบสามสิบห้า
โลนึง
นั่นไง ไม่ต้องทำนั้นแล้วกันใส่ปุ๋ยให้หรอก
อืมอันนี้ก็
สิบห้าวันที่บอกวันนี้ได้ ว่างขอไม่จับก่อน
นี่พอลุงขุดขุดนี่มันก็จะขึ้นใหม่เอง แล้วเนี่ยไป ลุงทำ ปลูกข่าเป็นอาชีพหลักเลยหรือเปล่าคะลุง
ไม่กับไม่ปีนี้หมดไม่ได้เลยฝนตกแรง
อืม ฝนตกก็ตัดไม่ได้
เดี๋ยวไม่ขึ้นกรุงเทพไปประท้วงกับมั้ง
<laughs> อีกขึ้นไปนี่ <laughs> ลุงไปไหมอ่ะ เดี๋ยว
โอเคก็ ให้ได้
อืม
ลากเลยนะ
อืมอืมอืมถึงนี่เป็นขาที่สุดแล้วใช่ไหมคะเนี่ยเอาไปอืมอืม
เตะเตะเลย